สำคัญนะ ทำไมตอนสมัยเด็กๆเราถึงหัดเขียนกอไก่ เออถ้าเราเขียนกอไก่ แล้วพอเราโตมานิดนึง เราก็มาเรียนเรื่องของสระใช่ไหมครับ เอา พยัญชนะ มารวมกับสระ วรรณยุกต์อะไรทั้งหลายพวกนี้ครับ มารวมกันแล้วถึงจะออกมาเป็นคำ เพราะฉะนั้นบางทีการลดน้ำหนักของเรานะครับ เราไปมุ่งเน้นของคำที่มันสำเร็จเรียบร้อยละ ครับ โดยที่เราไม่ได้มีความรู้เรื่องพื้นฐาน ความรู้พื้นฐานจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ มันเหมือนกับรากฐานของ ความรู้ทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลดน้ำหนักก็มีความควรจะมีความรู้เรื่องพลังงานเข้าและออก ว่ามันคิดอะไรยังไงแต่ถ้าคุณมีความจะเป็นเรียนคอมพิวเตอร์ เราก็ต้องมาเรียนตั้งแต่อะไรตั้งแต่แรกๆใช่ไหมครับแป้นพิมพ์แป้นพิมพ์ระบบ Windows ระบบนั่นโน่นนี่ อย่างเงี้ย ถ้าเรามีพื้นฐานไปเนี่ยครับ มันเลยทำให้คนเหล่านี้เวลามีความรู้พื้นฐานมันกระจายไปได้หมดนะครับ ห้องนี้เหมือนกับห้องเรียนกอไก่ขอไข่นะครับสำหรับคนที่ต้องการที่ต้องการลดน้ำหนัก แต่ถ้าใครเป็นมืออาชีพแล้วอาจจะไม่เหมาะนะครับ ถ้าคุณลดน้ำหนักแบบมืออาชีพ คุณลดมาหลากหลายรูปแบบแล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปดูในช่องอื่นได้ ช่องนี้ก็ คุยกันเรื่องพื้นฐานเพื่อมีความรู้พื้นฐาน เพราะห้องนี้นะครับ เชื่อว่าการมีความรู้นะครับในการดูแลสุขภาพหรือในการลดน้ำหนักนะครับ ถ้าเรามีความรู้พื้นฐานที่แน่นๆ มันจะทำให้เป็นเส้นทางนำเราไปสู่เรื่องของการลดน้ำหนักแบบ พลิกแพลงหลายรูปแบบนะครับพลิกแพลงหลายรูปแบบ เอาง่ายๆนะแค่มีความรู้เรื่องว่าพลังงานของสารอาหารแต่ละอย่างเนี่ยให้พลังงานเท่าไหร่ต่อกรัมของมันตัวนี้นะครับเวลาเราไปปรับใช้ ในการกินอาหารของเราในแต่ละมื้อนะครับ หรือจะกินในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ มันก็ทำให้เรารู้เลยว่าอ๋อน้ำหนักที่จะลดก็ดี หรือน้ำหนักที่เราจะเพิ่มก็ดีเนี่ยอ๋อมันมาจากปัจจัยเหล่านี้นั่นเอง เพราะวิธีการเพิ่มน้ำหนักหรือลดน้ำหนักนะครับ